สวัสดีพี่น้องชาวไทยครับ ผมมาเดินอยู่รอบ sculpture นี้เพื่อ ยืนยันให้เห็นว่า เราจะ ไม่เดินวนซ้ำอยู่กับปัญหาเก่าๆ เหตุการณ์บ้านเมืองเก่าๆเดิมๆ เราจะออกจากวงจรอุบาท ที่ไม่มีใครพาออกได้ เป็นเวลา แปดสิบแปด ปี ผมจะพาออกจากวงจรอุบาทที่เราทำซ้ำกันอยู่อย่างเงี้ย นะฮะ ด้วยหลักวิชาที่ถูก หลักวิชาที่ถูกนี่แหละที่คนไทย ไม่เคารพหลักวิชาแต่ไปนิยมชมชอบบุคคลเราก็แห่แหนบุคคลไปตามบุคคลประเทศมันก็เลยเพี้ยน เราไปติดกับดักวงจรอุบาท ไม่รู้จบดังนั้น ผมจึงพาออก เหมือนเช่นที่ผม เดินจากมานั่นแหละครับ เช่นกัน ในปีหกสามนี้เป็นปีที่ผม ได้ถอดรหัส ได้ถอดรหัสลิขิตของประเทศไทยจากพระปลายยุคกรุงศรีอยุธยา นะฮะ กรุงศรีอยุธยายังไม่แตกเลยนะครับแต่มีลิขิตของประเทศไทยแล้วว่าต่อไปไม่มีกรุงศรีอยุธยาถึงเวลาสิ้นสุดหมดยุคกรุงศรีอยุธยา นะครับแล้วก็จะมีเมืองใหม่ และมีกษัตริย์ไปถึง สิบรัชกาลรัชกาลที่หนึ่งถึงเก้าต้องแก้ปัญหาแต่พอถึงรัชกาลที่สิบแล้วประเทศจะเจริญอย่างรุ่งเรืองยิ่งใหญ่เลยเป็นประเทศใหม่ นะครับ แต่นี่เรามาถึงรัชกาลที่สิบแล้ว มาถึงจุดเปลี่ยนของประเทศไทยได้เอง ดังนั้น ผมก็ มาเสนอ ทางเดินใหม่เรียกว่าทางเดินที่สามของประเทศไทยนี่เอง ที่จะออกจาก วงจรอุบาทที่เราติดอยู่ซึ่งมี ทางเดินหนึ่งกับสองหมุนวนกันอยู่ ทางเดินเดียวมันไม่หมุนอ่ะ ต้องมีสองอัน เหมือนมอเตอร์ไม่ต้องมีแรงผลักนะครับ มีขั้วสองขั้วมันก็หมุน นั่นคือประเทศไทยหมุนวนอยู่ในวงจรอุบาท วันนี้ผมได้ เดินจากมาแล้วก็คือออกจากวงจรอุบาทมีอิสระที่จะไปไหนก็ได้ นะครับมีถนนหนทางให้เดิน นะครับ แบบนี้ก็เรียกว่าถึงเวลา นะฮะถึงเวลาของ ยุคสมัยที่มันต้องจบยุคไปก็เหมือนกับประเทศไทยที่ตอนนี้เราอยู่ในยุคใหม่ นะครับ ก็จะต้องทิ้งยุคเก่าที่ประเทศไทยเป็นประเทศ มืดบอดทางปัญญา คือเป็นประเทศไทยตัวปลอมมาแปดสิบแปดปี แปดสิบแปดปีนะฮะเป็นประเทศไทยตัวปลอม เหตุที่ปลอมเพราะมืดบอดทางปัญญา เพราะไม่มีหลักวิชาที่ถูก จึงพากันวนอยู่งั้นนะ นั่นเป็นเพราะว่าอุปนิสัยคนไทยติดบุคคล ไม่ติดหลักวิชา <laughs> ไม่เอาหลักวิชาเชื่อบุคคลก็พากันเฮไปตามบุคคล ผลที่ได้ก็คือ ในที่สุดผลที่ได้หมายว่ามัน ในที่สุดแล้วอ่ะคือประเทศอื่นเขาใช้เวลาสร้างประเทศกัน ห้าปีสิบปียี่สิบปีไม่ไม่ส่วนมากไม่เกินสามสิบปีหรอกครับเขาก็ เป็นประชาธิปไตยสมบูรณ์แบบ นี่ประเทศไทยมาตั้งรอบมาแปดสิบแปดปี ยังไม่เป็นประชาธิปไตยเลย นะฮะ ครึ่งใบก็ไม่ใช่ประชาธิปไตยไม่มีคำว่าครึ่งใบ นะฮะประชาธิปไตยต้องเต็มร้อยถ้าคุณถ้าคุณไม่ ไม่เต็มร้อย นะฮะ ก็เรียกว่า เป็นเผด็จการอยู่อะนะเป็นเผด็จการอยู่เหมือนเดิม นะก็อย่างที่ประเทศไทยเป็นอะ เพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ย ถูกหลอกมาตั้งแต่รัฐรัฐธรรมนูญฉบับ ที่หนึ่งเลย นะครับถึงฉบับ เอาสิบเก้าก็เรียกว่าเป็นโมฆะหมด ฉบับยี่สิบก็ต้องเรียกว่าเป็นโมฆียะหมายว่าเราสั่งเมื่อไหร่มันก็จบ นะฉบับที่ยี่สิบที่เราใช้อยู่เนี่ย นะ เพราะฉะนั้น ยี่สิบไอ้สิบเก้าฉบับ ผิดหมด รวมทั้งยี่สิบก็ผิดอ่ะ อ่ะผิด ผิด ผิดเยอะเอาเป็นว่า แค่เริ่มต้นบอกว่าเป็นชาติประชาธิปไตยเนี่ยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยเนี่ยผิดแล้ว ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยไม่ใช่ครับไอ้ที่เขียนนั่นผิดนะครับ ขอแจ้งให้ทราบ นะครับ ผู้ที่มีอำนาจเขาสั่งให้เขียน ก็ต้องเขียน ถูกไหมฮะ ประชาชนอ่านก็คิดว่าใช่ เออ ก็เข้าใจผิดทั้งประเทศ เพราะว่าคุณจะเป็นประชาธิปไตยก็ต่อเมื่อคุณได้ทำข้อหนึ่งข้อสอง แล้วตามด้วยข้อสามข้อสี่สมบูรณ์สมบูรณ์แล้วประชาชนใช้อำนาจอธิปไตยตัวเองสั่งได้อย่างมีเสรีภาพสั่งไปแล้ว ผลที่กระทบมันให้ความเสมอภาคกับ แต่ละคนไหมแต่ละกลุ่มไหมกลุ่มไหนได้น้อยก็แจ้งมาเมื่อแจ้งมาแล้วข้อที่สี่ก็จะทำงาน ข้อนิติธรรมก็จะทำงานนะครับ แค่นี้ก็จบเคลียร์ปัญหาฮะมันไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยมันก็จบเคลียร์เคลียร์ไปแล้ว ส่วนข้อที่ห้าคุณจะ ร่างขึ้นมาเป็นรัฐธรรมนูญก็ได้คุณที่เขียนก็ได้ไม่เขียนก็ได้เพราะข้อที่ห้าเป็นข้อร่างรัฐธรรมนูญ นะครับทีนี้ไอ้การเป็นร่างรัฐธรรมนูญอ่ะ มันก็จะกลายเป็น นิติรัฐนั่นเอง เป็นรัฐ ที่ต้องร่างเขียนสั่งกำหนด ก็เข้าทางเผด็จการครับเผด็จการก็ชอบเนี่ย ดังนั้นเผด็จการจึงนิยมชมชอบการร่างรัฐธรรมนูญ ฮะร่างมาแล้วเป็นประโยชน์กับเขาทั้งนั้นอ่ะไม่เป็นประโยชน์ประชาชน และการใช้คำว่า ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย มันจึงผิดผิดตรงที่ว่า มันไม่ได้ทำข้อหนึ่งข้อสอง และข้อสามข้อสี่ก็ไม่ได้ใช้ตามมาด้วยเพราะไม่มีข้อหนึ่งข้อสองข้อสามสี่ก็ไม่เกิด นะครับ เสร็จแล้วไปเอาข้อที่ห้าเลย ข้อสุดท้ายซึ่งไม่ใช่หลักของประชาธิปไตยข้อที่ห้าเป็นพิธีการ พิธีการเท่านั้นเองพิธีการคือคือเป็นพิธีการที่เขียนเอาไว้เขียนสิ่งที่เสถียรแล้วของประเทศไทยที่ชาติพันธุ์สีผิวนั้นได้ทดลองใช้กันมาเป็นเวลาห้าปีสิบปียี่สิบปีสามสิบปี มันเสถียรก็จึงเขียนรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญมีหน้าที่รอตอนสุดท้าย เขาไม่นึกถึงก่อนเลยไม่คิดถึงเลยรัฐธรรมนูญแต่เขาจะ ปกครองด้วย ด้วยรสนิยมของชาติพันธุ์สีผิวนั้นอยากจะปกครองแบบไหนอย่างไร ก็ปกครองกันมาเขียนกันมา ฮะได้เวลาเขียนเนี่ยเขียนเป็น ประกาศเป็นพระราชกฤษฎีกาก็ได้ฮะปกครองไปไม่ดีก็แก้ไขได้ง่ายพระราชกฤษฎีกาประกาศใหม่อีกอาทิตย์หนึ่งก็ประกาศได้ แต่คุณไปตั้งรัฐธรรมนูญแล้วโอ้โหคุณก็รู้รัฐธรรมนูญมันแก้ได้ที่ไหนล่ะนั่นแหละคือทำผิด ไม่เข้าใจกัน ก็ถึงต้องมาอธิบายแจ้งให้ทราบว่า ประเทศไทยมีปัญหาตรงที่ไม่เคารพหลักวิชาทำไปดุยๆตามอำนาจคนมีอำนาจ มันก็เสร็จคนมีอำนาจสิครับ แล้วก็แบ่งแยก ถือหางข้างโน้นข้างนี้แบ่งแยกกันนะครับ เอาเป็นว่า ในที่สุด คณะราษฎรก็ไปสร้าง ประชาธิปไตยปลอมขึ้นมาคือมันไม่ไม่ไม่ใช่ประชาธิปไตยจริงเพราะไม่ได้ทำข้อหนึ่งข้อสองไง ไม่ปรากฏประชาชนก็ไม่รู้เรื่องด้วยอยู่ๆก็มา ประกาศปกครองเลย <laughs> ผิดหลักประชาธิปไตยคุณจะมาประกาศปกครองไม่ได้คุณจะต้องให้ประชาชนรู้เรื่องก่อนรอเจ็ดเขาก็ทำอยู่แล้วก็เตรียมก็ก็ให้ค่อยๆเรียนรู้ มันก็ค่อยเรียนรู้รู้กันรู้แล้วคนถูกปกครองก็รู้คนปกครองก็รู้ อย่างนี้คือกติกาถูกต้องแฟร์แต่ประเทศไทยไม่คุณไม่รู้เรื่องผมมีอำนาจผมปกครองเลยอ้าวสั่งเขียนไปใช้ข้อที่ห้าเลยไม่ต้องข้อหนึ่งสองนะเพราะมันเสียเวลาต้องห้า สิบยี่สิบสามสิบปี รอไม่ได้ผู้มีอำนาจรอไม่ได้ต้องรีบปกครอง ก็นี่ไงเข้าใจกันแดงทั้งประเทศ ว่าถูกหลอก นะฮะเพราะมันไม่ถูกหลัก นะหลักวิชาเขามีแต่ไม่เคารพหลักวิชาไง ไปรบสมัยฉันเป็นบุคคลมีอำนาจ ว่าตามนี้ไปตามนี้มันก็ไปกันทั้งประเทศไปเลยครับ แต่สั่งให้เขียนอ่ะเขียนรัฐธรรมนูญ เป็น ระบอบประชาธิปไตยนะเราระบบของด้วยระบอบประชาธิปไตย มันปกครองระบอบประชาธิปไตยที่ไหนล่ะ มันไม่ได้ทำข้อหนึ่งข้อสองมันไม่เป็นโดยความเป็นจริง นะแต่โดยคำสั่งของผู้มีอำนาจ ก็ต้องเขียนไปอย่างนั้นเขียนอย่างนี้ก็เลยพูดกันไปอย่างนั้นพอพูดไปแล้วทุกคนได้ยินก็เลยก็เลยคิดว่าเออใช่อ่ะเพราะอะไรเพราะประชาชนก็ไม่รู้เรื่อง <laughs> ก็เรียกว่ามันไปทั้งคู่ นะ ดังนั้นผลที่มันสะสมกันมาเป็นเวลาแปดสิบแปดปีก็เลยเป็นอย่างที่นักศึกษาออกไปนั่นแหละครับ นั่นแหละครับ เพราะมันทนไม่ไหวเด็กมันก็ทนไม่ไหว แต่ผมเป็นเด็กรุ่นรุ่นนั้นผมก็ออกไปเหมือนกัน แต่ว่าออกมาแล้วเนี่ยเด็กเขาก็ยังไม่รู้ว่าหลักวิชาที่ถูกเป็นอย่างไรดังนั้น งานผมมันก็เออน่าจะมาถูกเวลานะแล้วมันก็น่าจะ ตรงกับลิขิตพระที่เขาให้ไว้นะเขาก็ช่างดูแม่นเหลือเกินหนึ่งถึงเก้ารัชกาลก็ตรงมาตลอดรัชกาลต้องทรงแก้ปัญหาพอถึงรัชกาลที่สิบแล้ว ท่านไม่ต้องทรงแก้ปัญหาอะไรเลยนะครับประชาชนนี่แหละจะจะคลีนเคลียร์พลิกเปลี่ยนเกมเองอ่ะ แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับประชาชนกำลังจะพลิกเปลี่ยนเกมกัน แล้วผมก็มาเสนอทางเลือกที่สามมันเป็นทางใหม่ ทางที่ประชาชน ปกครองตนเองได้เลยเป็นระบบระบอบใหม่ เป็นระบบระบอบใหม่ที่ประชาชนปกครองตนเองจะเป็นชาติแรกของโลก ที่ประกาศศักดาความเป็นคนไทยตัวจริงเพราะที่แล้วมาเราเป็นคนไทยตัวปลอมไงเพราะเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะผู้ปกครองมันปกครองแบบนี้ ทำให้เราเป็นคนไทยตัวปลอมกันมาถึง แปดสิบแปดปี เอาละ ผมก็จะเข้าจุดละ จุดของมันก็คือ ไอ้การที่จะเปลี่ยนได้ต้องใช้เม็ดเงินเม็ดเงิน ที่ผมบอกว่าคนละสิบล้านน่ะ ท่านฟังไปก่อน มันเป็นเทคนิค รายละเอียดไปฟังข้างในฟัง concept ก่อน ไอ้สิบล้านเนี่ย นะฮะ มันเป็นเงินค่า อ่า ค่าตัวประชาชนพูดง่ายประตัว ในระบบระบอบใหม่มองประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัย มองเป็นผู้มีค่าเท่ากับทองคำประชาชนทุกคนมีค่าเท่ากับทองคำเลยอ่าเป็นอย่างนั้น ดังนั้น ก็จึงกำหนดให้คนละสิบล้านบาท และเงินสิบล้านบาทนี่ไม่ใช่เงินให้ฟรีไม่ใช่เงินแจก และไม่ใช่เงินกู้ มันไม่มีดอกมันเป็นเงินที่เป็นสิทธิ์ที่จะต้องได้เป็นสิทธิ์นะที่จะต้องได้เงินตัวเนี้ย อ่าแต่เวลาจะเอามาใช้เนี่ยมันจะต้องมี มีโครงการมีผู้ให้บริการมีสิ่งประดิษฐ์เกิดขึ้น นะฮะสามสิ่งนี้เงินมันจึงก็ออกมาอ่าไม่ใช่ออกมาตูมาอยู่คาอยู่อย่างนี้ไม่ใช่ใส่เข้าไปในระบบก็ไม่ใช่นะครับ นะมันมีมันต้องมีเหตุที่จะต้องไปใช้เงินมันจึงออกมาแล้วเงินมัน ไม่มีดอก มันจึงเป็นเงินที่เป็นสิทธิ์ที่รอเมื่อไหร่พร้อมก็ออกมาได้สิบล้านบาท ฮะไอ้เงินสิบล้านบาทนี้ เอาไปทำอะไร ก็ไปสร้างประเทศใหม่ สร้างเป็นชาติมหาอำนาจตามลิขิตตามลิขิตนะฮะ อ่าซึ่งเงินสิบล้านบาทที่ ทุกคนจะได้เนี่ย จะได้ก็ต่อเมื่อต่างประเทศเป็นผู้ รับรอง say yes ไม่ใช่คนไทยนะไม่ใช่หน่วยงานใดๆในประเทศไทย นะที่จะมากล่าวอ้างว่าเป็นไปไม่ได้ พูดเพ้อเจ้ออะไรเงี้ย ไม่ต้องไปฟัง เพราะคนที่จะ say yes คือต่างประเทศ เพราะว่าเราจะต้องไปดีลตกลงต่างประเทศนะครับ ไม่ใช่คนในประเทศไทยแต่ในประเทศไทยนี่จะมี อยู่หน่วยงานหนึ่งคือธนาคารประเทศไทย ธนาคารประเทศไทยเนี่ยก็จะดูว่าเออดีลที่จะไปตกลงต่างประเทศเนี่ยมันเป็นอะไรขอดูหน่อย เมื่อดูแล้วเนี่ย เมื่อดูแล้วธนาคารประเทศไทยเชื่อมั่นนะเชื่อมั่น ก็พิมพ์ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมก็ยังต้องมา บอกประชาชนว่า ท่านต้องรีบส่ง ด่วนบัตรประชาชนที่มีอยู่เพราะมันเป็นสิทธิ์ของท่านเงินนี้นึกเงินได้มาจาก สิทธิ์ของท่านสิทธิ์ที่จะได้เงินสิบล้านท่านก็ส่งมาเลย เพราะฉะนั้นจงมองบัตรประชาชนของท่านมีมูลค่าสิบล้านบาท ทำอย่างไรจะทำให้ บัตรประชาชนที่อยู่ในกระเป๋าเนี่ย มันทำเป็นมันเป็นเป็นเงินสิบล้านบาทได้จริง ก็มาทำตาม step ที่ผมออกแบบไว้ให้นี่แหละครับ มันเป็นทางเดินใหม่ทางเลือกใหม่ทางที่สาม เพราะที่นี่มองประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัยเป็นมนุษย์ทองคำวินัยนะครับ เพราะฉะนั้น ก็รีบทำตามที่ผมแนะนำเมื่อสี่สิบล้านเสียงมาผมก็ไป ให้ธนาคารประเทศไทยดูว่าเสียงมาจริงสี่สิบล้านเสียง นะครับ ธนาคารประเทศไทยดูเงื่อนไขที่จะไปตกลงกับต่างประเทศแล้วเชื่อมั่นเหมือนกันนะเมื่อเชื่อมั่นแล้วการพิมพ์เงินก็จะเกิดขึ้น เมื่อพิมพ์เงินแล้วเนี่ยปกติผมจะให้เข้ามา ห้าปีเพราะว่าเงิน คนละสิบล้านบาทห้าสิบล้านคนก็เท่ากับห้าร้อยล้านล้านบาทเงินห้าร้อยล้านล้านบาท จะเข้ามาทุกๆปีปีละหนึ่งร้อยล้านล้านบาทเป็นเวลาห้าปี แต่เนื่องจากในปีแรกมันจำเป็นจะต้อง กระตุ้น จำเป็นต้องกระตุ้นเพราะมีโควิดมาต้องรีบกระตุ้น นะโควิดนี่แหละทำให้ต้องเร่งรีบก็เลยปีแรกต้องใช้สองร้อยล้านล้านบาท สองร้อยล้านล้านบาทมา ก็เข้าบัญชีประชาชน นะ คนละสี่ล้านบาท สี่ล้านบาท ก็จะ เข้าเร็วๆนี้ภายในปีหกสาม เพราะฉะนั้นภายในปีหกสามนี้นะฮะประชาชนมีเวลาเหลืออยู่ แค่เดือนพฤศจิกายนนั่นเอง ธันวาก็หมดแล้ว เพราะฉะนั้นที่นี่กำหนดยี่สิบสี่พฤศจิกา ไม่ควรจะเกินยี่สิบสี่พฤศจิกายนนะครับ ก็ควรจะส่งมานะเพราะวันที่ยี่สิบสี่ทุกๆเดือนผมกำหนดให้เป็นวันที่ประชาชนประกาศ เลิกเป็นทาสระบอบประชาธิปไตยปลอมที่ทุกๆรัฐธรรมนูญเขียนมาเป็นประชาธิปไตยปลอมหมดเลย เพราะเพราะว่าเราข้อที่ห้ามาไม่ไม่มีข้อหนึ่งข้อสองข้อสามสี่เลยไม่เคยทำให้กับประชาชนเลย ผมจึงต้องมาเจาะเวลาหาอดีตกับย้อนไปลอจิกเพื่อไป ทำข้อหนึ่งข้อสองและข้อสามข้อสี่กำลังฝึกหัดประชาชนใช้ข้อหนึ่งข้อสองอยู่ตอนนี้ จากนั้นประชาชนก็ใช้ข้อหนึ่งข้อสองก็โดยการ มีเสรีภาพที่จะบัตรประชาชนตัวเองนะครับ ส่งมาสี่สิบล้านเสียงไม่ต้องไปรอวันเลือกตั้งส่งมาเลยนะฮะ เมื่อส่งมาสี่สิบล้านเสียงแล้วผมก็จะไปบอก ธนาคารประเทศไทยนะครับมันเป็นทางเทคนิค หาธนาคารประเทศไทยดูเงื่อนไขที่ผมจะไปตกลงกันดีลต่างประเทศแล้วเนี่ย เขาเชื่อมั่นเมื่อเชื่อมั่นเนี่ยนะฮะ การพิมพ์เงินก็จะเกิดเลยโดยเราจะพิมพ์ มาสี่ล้านบาทก่อนนะครับ สี่ล้านบาท นะฮะ ไอ้เงินที่มันจะเข้ามาเนี่ย ปะเงินมันจะต้องไปสร้างเมืองใหม่ นะประชาชนก็เตรียมที่จะสมัครเข้ามาเป็นพลเมืองใหม่ของเมืองใหม่เลยนะครับ เพราะเราจะต้องดึงคนออกจากเมืองอะอย่างกทม หายไปครึ่งหนึ่ง นะครับคนหายไปครึ่งหนึ่งนะกลับต่างจังหวัดคนต่างจังหวัดเวลาหยุดก็จะหายไปประมาณครึ่งหนึ่งแล้วล่ะ เมื่อกลับไปต่างจังหวัดแล้วก็ไม่ต้องไปเข้าในเมืองจากต่างจังหวัด อ่ะก็ไปอยู่ตรง เมืองใหม่เลยที่สร้างใหม่ฮะเมืองใหม่ที่สร้างใหม่ทีนี้คนที่ในต่างจังหวัดใหญ่ๆจังหวัดใหญ่ๆก็จะออกมาด้วยมาสมทบด้วย นะออกมาครึ่งหนึ่ง นะหลักของระบอบการปกครองใหม่ที่ใช้ระบบการค้าแบบใหม่ที่ไม่ที่ไม่ได้ใช้ระบบการค้าทุนนิยมนะที่นี่ใช้ระบบการค้าพอเพียงเชิงรุกเสถียรต่อยอดมาจากของรเก้าทฤษฎีพอเพียงนั่นเองเพื่อให้กลายเป็นการค้าสมมาตรเพราะว่าพอพอพอเพียงเชิงรุกเสถียรพอมันใช้เสถียรไปสัก ระยะหนึ่งมันจะสมมาตรมันจะเป็นการค้าสมมาตรที่เรียกว่าพอเพียงจิตซึม ฮะ เปรียบเสมือนเป็นมวยไทยพอเพียงจิตซึมเนี่ยเป็นการค้ามวยไทยที่จะไป ล้มแชมป์ที่เป็นทุนนิยมที่ครองโลกอยู่ แต่ก่อนจะไปก็จะต้องเกิดแบบที่ผมบอกแบบนี้แหละครับประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัยนะครับ นะเราจะไป ทำการเมืองระดับโลกไม่ใช่มาเล่นการเมืองอย่างประเทศไทยที่ล้ม ล้มบุคคลคณะล้มรัฐบาลตู่เงี้ยล้มไปก็อย่างนั้นละไม่มีประโยชน์อะไร นะตอนนี้ประชาชนทุกคนต้องคุยทั้งทั้งทุกบ้านทุกเมือง ทุกบ้านทุกเมืองทุก ทุกหน่วยงานอะคุยกันหมดนะครับบัตรประชาชนมีแล้วทำให้มันเป็นสิบล้าน แล้วไม่ใช่มาทำการมาเล่นการเมืองเพราะว่าที่ไทยเล่นการเมืองกันอยู่ แต่ของผมนี่ทำเล่นกับไม่กับทำไม่เหมือนกันนะครับไอ้เล่นนี่เล่นการเมืองประเทศไทยซึ่งไม่เกิดประโยชน์ ไร้สาระ นะครับ ต้องทำการเมืองดังนั้นสื่อจะต้องเปลี่ยน mindset ใหม่นะครับเสนอข่าวที่ทำการเมือง นะข่าวข่าวทำการเมือง แล้วงานข่าวข่าวทำการเมืองเนี่ยมันเป็นการเมืองที่ถูกหลักวิชาดังนั้นสื่อควรจะมีสำนึกต้องไถ่บาปหลังจากเสนอข่าว ฝ่ายที่ผิดหลักวิชามาเนิ่นนานเป็นเวลาสิบสิบปี นะฮะมีแต่ข่าวไร้สาระทั้งนั้นเลยนะข่าวผิดหลักวิชาแต่ทำเป็นข่าวกันเออเคลเกียงไกรยิ่งใหญ่ คราวนี้ถูกหลัก ข่าวถูกหลักวิชาควร ทำนำเสนอแก่บ้านเมืองได้แล้ว เพราะมันจะเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนและประเทศชาติดังนั้นผมจึงประกาศตัวเป็นผู้นำที่ก้าวหน้าสูงสุด เพราะนำประโยชน์สูงสุดมาสู่ประชาชนและประเทศชาติ ประชาชนได้คนละสิบล้านอ่ะ นะไปหาที่ไหนได้ไม่มีคุณต้องทำเทคนิคแบบใหม่ ในการทำการเมืองระดับโลก นี่คือการทำการเมืองระดับโลก ในเวทีโลกที่ประเทศไทยจะประกาศระบบระบอบการปกครองใหม่ นะเอาละรายละเอียดขอเชิญเข้าเรียนรู้เรียนรู้ ในงานเป็นตอนไปนะครับตอนนี้ขอให้เชื่อมั่น ว่ามีผู้นำใหม่เกิดขึ้นมาต่อจากรัฐบาลตู่นี่แหละครับผมมาประกาศตัวเป็น ผู้นำก้าวหน้าสูงสุดต่อจากรัฐบาลตู่เป็นรัฐบาลเฉพาะกาล รัฐบาลตู่ลงวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนหลังจากสี่สิบล้านเสียงประชาชนมารัฐบาลตู่จะได้ลง ไม่ต้องรอไปถึง ลากไปถึงธันวาหรอกครับ บัตรประชาชนก็ไม่อยู่ในกระเป๋าแล้วอ่ะ ส่วนคลิปผมอ่ะ สื่อเดี๋ยวสื่ออธิบายก็ดูกันดูแค่สี่วันก็รู้เรื่องแล้วดูสี่วันก็รู้เรื่องแล้วก็ส่งมาละนะภายในหนึ่งอาทิตย์ก็ไปในตำบลไปจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจไปที่วัด แล้วก็ ทำ ตามสเต็ปที่ผมให้อ่ะภายในหนึ่งอาทิตย์ก็จบแล้วฮะจงคิดว่างานผมนี่เป็นโค้งสุดท้าย เหมือนวันเลือกตั้งอ่ะที่ท่านจะเสกให้ใครเป็นรัฐบาลก็ได้ จงคิดว่าผมเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเป็นม้ามืด อยู่ๆก็มาอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยมาม้ามืดอย่างเงี้ยแล้วเป็นโค้งสุดท้าย นะครับที่พลิกเปลี่ยนเลยนะครับก็ขอให้พูดกับธรรมะทั้งเมืองแบบนี้ นะครับ ว่ามีผู้นำก้าวหน้าสูงสุดแล้วต่อจากรัฐบาลตู่แล้วจะเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลซึ่งมีอำนาจสูงกว่ารัฐบาลปกติ เพราะรัฐบาลเฉพาะกาล ได้อำนาจสามดุลหมด ใครมาหยุดไม่ได้ใครมาอะไรไม่ได้เลยเพราะอำนาจสามดุลนี่ไม่ต้องไม่ต้องไป ให้ศาลตัดสิน คณะกรรมการ ไอ้คณะรัฐบาลเฉพาะกาลออกมติก็แทนศาลได้เลยครับนั่นคืออำนาจของรัฐบาลเฉพาะกาล นี่คือหลักวิชานะฮะที่ถูกต้อง ผมมาตามหลักวิชาที่ถูกต้อง ดังนั้น ประชาชน ที่แล้วมาตลอดชีวิตท่านไม่เคยได้ใช้หลักวิชาถูกต้องเลยถูกไอ้พวก แกนนำทั้งหลายคณะหัวหน้าอะไรก็ไม่รู้ พาไปวนอยู่ในวงจรอุบาทไม่รู้จบและไม่เคยแก้ปัญหาประเทศออกได้เลย คราวนี้ท่านเลิกใช้วงจรเก่าได้แล้ว เหมือนที่ผมกระโดดออกมาเนี่ยท่านก็ต้องกระโดดออกมาเหมือนกัน กระโดดกระโจนเข้ามาในระบบระบอบของผมใหม่เลยครับขอเชิญดูคลิปวิดีโอเป็น step ตามขั้นตอน ภายในสี่วันปัญญาของท่านก็จะกลายเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตย แล้วเตรียม เตรียมรอรับเงินสิบล้านอ่ะหรือสี่ล้านมันจะโอนเข้ามาก่อนในบัญชีท่านภายในเดือนพฤศจิกาเนี่ย เอาไปเรียกว่าถ้าสมมติว่ามันมันมันมาก่อนยี่สิบสี่ สี่สิบล้านเสียงนะฮะธนาคารแห่งชาติเห็นละเตรียมพิมพ์เงินละให้เวลาพิมพ์เงินอีก คือวันที่เก้าวันที่วันวันที่เปิดตัวชาติกลุ่มชาติ การนิมิตของโลกเป็นชาติใหม่นะฮะกลุ่ม ชาติใหม่ที่เราจะประกาศรับสมัครสมาชิกทั่วโลกชาติต่างๆจะสมัครเป็นสมาชิกในกลุ่มชาติใหม่ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเป็นต้นแบบวันที่เก้าเป็นวันปวีณสุดาเป็นวันฟ้าใส ก็อยากจะโอนเงินเข้าตรงนั้นอ่ะ ถ้ามันทันก็โอนเงินดิจิตอลนี่มันเข้าน่าจะเข้าไปได้อย่างรวดเร็ว เงินดิจิตอลน่าเข้าไปก่อนเลยสองล้าน เข้าบัญชีคนทุกคนสองล้านดังนั้นคนทุกคน เมื่อดูผมดูงานผมแล้วเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมใจก็สมัครมาไอ้การสมัครของท่านนั้นมันคือการลงทะเบียน แล้วเป็นการเปิดบัญชี นะพอสมัครปุ๊บมีบัญชีปั๊บ พอถึงวันก็เงินดิจิตอลเข้าไปแล้วสองล้านบาทส่วนเงินสดอีกสองล้านบาทก็ไปรอที่ตำบลของท่าน เพราะมันต้องพิมพ์เป็นเงินสดมันต้องใช้เวลานะครับก็ไปรอที่ตำบล นะเอาละ เกินแค่นี้ก็น่าจะเข้าใจแล้วว่า นี่มันเส้นทางใหม่นะเนี่ยไม่เคยเจอไม่เคยเห็น ก็แน่นอนทางถูกหลักวิชาเป็นแบบนี้ขอจำไว้ของถูกหลักวิชาของจริงๆนะของแท้ของที่ มันจะเรียบๆง่ายๆไม่มีอะไร แต่ไอ้ของที่ไม่แท้ไม่จริงเนี่ยมันโอ้โหมันว่าสร้างวาทกรรมแล้วสร้างเหตุสร้างอะไรแบบ แหมมันดูมันดูขลังดูหน้าต่อสู้ดู จริงๆแล้วทำถูกหลักวิชามันไม่มีอะไรหรอกแค่คุณส่งบัตรมาสี่ล้านเสียงแค่นั้นเองอ่ะ ก็ไปทำตาม step ก็เกิดระบบระบอบใหม่เอาละครับ แต่ทหารเป่าแต่ละ ได้เวลาผมทำงานเป็นแรงงาน นะครับสวัสดีครับ